เร็วมันจะรู้แล้วมันจะรู้แล้ว โอ้โหมัน เอายังไงครอบจากบนเลยเออ ครับพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามาดูบรรยากาศการหาปลาครับ เป็นยังไงครับวันนี้รู้สึกรถจะเยอะอยู่ครับ ฝายน้ำล้นนะครับหลวงปู่หงส์ครับ ทุ่งมนปราสาทสุรินทร์โอ้โหน้ำแรงครับ โอ้โหปลากระโดด แต่ปลาตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ขึ้น วันนี้ มีคนหวานไม่เยอะครับสองคนสามคนแต่คนตกปลาทางนู้นเยอะครับ ตกปลาทางนู้นก็เยอะ โอ้โห เฮ้ยโอ้ย ปลาใหญ่ปลาใหญ่เนาะ โอ้โหขึ้นแล้ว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  ยัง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  ยังไม่ชัวร์ เดี๋ยวให้ชัวร์กว่านี้ครับ โอ้โหโอ้โห โอ้เอาแล้ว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  เอาแล้วเอามั่นใจแล้วมั่นใจแล้วโอ้ยเอ้ย ไอ้จวดเออ โอ้ยขาวขาวเห็นขาวขาวอยู่อ๋อเร็วเร็วเร็วตัวช่วยตัวช่วยตัวช่วย กวักมือเรียกแล้วแสดงว่าไม่ธรรมดาครับ สายยกไม่ไหวแน่นอน เออ เออมาเป็นศอบแน่นอนแบบนี้ โอ้เมื่อกี้ถ้าแตกใหญ่กว่านี้หน่อยนะ เห็นขาวๆอยู่ครับเห็นขาวๆอยู่ครับ มาไหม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออซุ่มยุ่ม เออ เอา
เอาเล่นไหมไอ้
หวานไม่ถึงดีเมื่อกี้นะ แต่แตกลึกไปนิดนึงนะเออ
รอรอไหม ไอ้ลูกรอเลยอ่ะบอกเอา
นี่ น้องปลากระมัง
นี่
ปลาตะเพียนว่าเนี่ยโดนเมื่อกี้ตัวใหญ่ๆไงครับพวกตะเพียน
ร้อยเราไปได้กับน้องน้องเลย
เออ เยอะมากเยอะมากรอบนี้ เดี๋ยวมันแน่นอนพี่น้องเพราะว่าปลาจากด้านล่างขึ้นมาถึงแล้ว เพราะว่าฝาย ฝายด้านล่างครับเป็นฝายบ้านใหม่ที่ผมก็ไปถ่ายคลิปอยู่แต่นี้ระดับน้ำมันเท่ากัน
ไม่ไม่ได้
บ้านใหม่นู้นแต่แสงอยู่ อ่า ระดับน้ำมันขึ้นเท่ากันแล้วครับแต่นี้ปลามันก็จะขึ้นมาทางนี้แหละ ปลาจากด้านล่าง ภายในวันสองวันนี้แหละครับน่าจะสนุกครับ
บอกเรื่องนู้นทำบ้าน
ปลดปลาก่อนพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องปลดเสร็จแล้วดูสิโอ้ รู้เรื่องรู้เรื่องครั้งเดียว ก็จะได้วานลุ้นกันตั้งนาน
รุนมา
เออ
มันเห็นมัน
อ่าพี่น้องระหว่างรอครับ นู้นเห็นคนตกปลาทางนู้นเขาเดินมาแล้วเมื่อกี้เนาะ เขาตกกันอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้
งานบอก
เขาเดินมาแล้วก็ได้ปลาอยู่ครับเดี๋ยวรอรอดูครับ นู่นเขาเดินมาแล้วเขาได้ปลาพี่น้องตกปลาได้อย่างเยอะ ได้อย่างเยอะได้อย่างเยอะ อ่าพี่น้องเซียนเบ็ดเซียนเบ็ดเห็นไหมนี่เซียนเบ็ด อ่า อันนี้ตกหน้าดินเนาะ อ๋อพี่น้องนี่ อ้าวไปไทยเอ้ยไม่ใช่ไอปลาปลากาปลากระมังอุ้ยเดี๋ยวปลาก็เริ่มมาเยอะแล้ว เพราะว่าฝาย ฝายบ้านใหม่มัน ไม่ใช่น้ำมันหนุนถึงกันแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาถึงนี้แหละ
น้ำยันกัน
ใช่น้ำมันยันกันแล้ว
เยอะเลยนะ
ใช่ใช่มันขึ้นเร็วหนุนเร็ว ดูครับอ่ะพี่น้องรอลุ้นรอลุ้นครับรอลุ้น น้ำขึ้นเร็วก็สนุกแน่นอนครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเบ็ดโดนแล้วครับเบ็ดโดนแล้วครับเบ็ดเบ็ดโดนโดน นั่งเวียงเห็นนั่งเวียง
ជប់ ជប់នេះជប់នេះ
เวียงเหยื่อปลอมอยู่ครับปึ๊บปึ๊บเป็นเป็น
ជប់ត្រៃមិនជប់អីទេត្រៃ
เป็น
អូសសไปมือ
เราไปดูไปดูใกล้ๆที่ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นเป็นเอาแล้วครับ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  มา พี่น้องต้องไงต้องไงเออ เอาแล้วเอาแล้วอะไรตะไคร้โอ้เร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วรอคนช่วยก่อนมันจะลุ้นแล้วมันจะลุ้นแล้วเร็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 ว เร็วเร็วมันจะลุ้นแล้วมันจะลุ้นแล้ว โอ้โหมัน เอายังไงครอบอย่างบนเลยเออ เอาหวานปลาในเบ็ดเออเอาครั้งแรกในชีวิตที่เจอครับ
เดี๋ยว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  ไม่งั้นรุดนะ
โอ้เอาเอา เราตีเบ็ดตีเหยื่อปลอมครับตีเหยื่อปลอมแต่ติด
ที่แท้
จับ เอาเอา
เออ
เอาล็อกล็อกคอเลยล็อกคอ
เก็บของไว้นะ
อ่าเดี๋ยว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 มันเข้ายังไปนู่นมันไปแล้วมันไปแล้ว อ้าวนู่นมันจะเลิศไปนู่นแล้ว โอ้ยหลุด โอ้
โอ้หมดแล้วมาหมด
นี่มันเปิดออกช่องนี้
กำ
มันเกาะหลัง เบ็ด
มีที่ตักเนาะ
เบ็ดมันเกาะหลัง
โอ้ย ไอ้มันมือไตรทำไมครับลาว้เลย
โอ
ไม่เนี่ย
ต้องกดจับไม่เสียดายเมื่อกี้
ไม่ดูปลาเกี่ยมันจะ โอ้
เออเสียดายพี่น้องดิมันหลุดจากเบ็ดครับ
กำ รู้ระเบ็ด
มันหลุดจากเบ็ดเบ็ดมันเกาะหลังมันเมื่อกี้น่ะ
โอ้ กำเอ้ยนี่
เสียดายครับ
คนทรมาน
มันหลุดจากเบ็ดปุ๊บมันเข้าช่อง ช่องเชือกเชือกมันมัน มันดันกับไอ้แหครับ โอ้ ตัวอย่างใหญ่อะตัวสองโลมั้ง
อืม
เสียดายพี่น้อง อ่ะแกตัวใหม่แกตัวใหม่ครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ขึ้นเต็มเลย ตรงกายขึ้นเต็มเลยพี่น้อง
ตัดมือไกลนี่รอไป
เสียดายไม่มีที่ตัก
ไกลโน้ไป จบรู้
ไม่มีที่ตักเนาะ
แล้วโอเค
มันไม่ได้ติดปากไง <laughs> ไปไปเกาะหลังมันเนอะ มาดูเหยื่อก่อนพี่น้องอันนี้เรียกเหยื่ออะไรครับ
ลาพาร่าครับ
อะไรนะ
ลาพาร่า เดี๋ยวมันไรอีก
ราพาร่า
เดี๋ยวลาพาร่า
อ้าวพี่น้อง
อันนี้มันไซมันขึ้นแล้วรังขึ้นแล้วมันโดนอ่ะ
มันเกาะ มันเกาะหลัง
ใช่ผมก็ตีเอากะเอาของเนี่ยมันไม่กัดหรอก
เออเนี่ย อะไร
อ๋อมันไม่กัดใช่ไหม
อ๋อใช่ต้องตีเอาคอหลังอย่างเดียว แล้วมันก็ไรอีกปลามเยอะแยะเลยปลากาย โดนอีก
เยอะอยู่ขึ้นเยอะอยู่เอา
วะได้อยู่วะ
เดี๋ยวพอดีไม่มีที่ตักครับเลยชุลมุนกันนิดนึง
โอ้เฮเข้ามาเน่าเฮ้ยไปนี่ นึกว่าอยู่แล้ว มันอยู่แล้วแล้วไม่ ไม่ไม่ได้หมุนแหไว้รอบ เออลืม มันอยู่แล้วเมื่อกี้อยู่เกาะอยู่แล้วไง
เยอะอยู่เนาะเดี๋ยวตามกันใหม่ตามกันใหม่ครับเยอะอยู่เยอะอยู่ <laughs> เอาได้ลุ้นได้ลุ้นกันโอ้ เสียดายเสียดายครับ เอาไหมเอาไหม
ก็ง่ายเงี้ยตัวบ้านเลย
นางหัวเราะแกวิเคราะห์แกบอกว่าปลาตัวนี้เก่งยังไม่ถึงคาด ขนาดเจอทั้งเบ็ดเจอทั้งแหเอาไม่อยู่นะ
มันยังไปได้ โอ้ยอมยอม
โอ้ เออเอาจับมั่วซั่วไม่ได้มันมีลูกเบ็ดอยู่ในแหครับเดี๋ยวเกาะมือ อ่าก็เสียดายพี่น้องมันมันไม่มีที่ตักอะไรที่ตักง่ายเลย
จับเจ็บเลย
อ้าว แต่ก็โอเคครับได้มัน <laughs> ได้ลุ้นกันโอ้
ได้ลุ้น
โอ้ลุ้นกันมันว่าครับระทึกระทึก อ๋อน้ำกำลังขึ้นพี่น้อง ปลาน่าจะมาเยอะครับ เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ มาแล้วครับเอ้ยเอ้ย โอ้โห มารอดูคนหวานครับรอดูคนหวาน มัวแต่นั่งเมาส์มอยเรื่องปลาหลุดกันเมื่อกี้ โอ้ หลายตัวอยู่พี่น้องเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ โอ้ ปลากระมัง โอ้ ตัวใหญ่ น่าจะมาเป็นฝูงแล้วมั้งเนี่ย เห็นหัวปลาเลยนี่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้ว อ๋อ เนาะเอาเอาเอายังยัง ยังไม่ชัวร์เอาให้ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลย <laughs> เอายังยัง แล้วครับชัวร์แล้วครับชัวร์แล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วอย่าสะดุดหินเด้อตายอย่าสะดุดหินนะ ไป จวดเด้อเอาลงลงตัวช่วยตัวช่วย
เออ ไม่เอาแล้วนี่
เออตัวช่วยต้องลงไหม <laughs> ตัวช่วยลงไปอีกแล้วครับ เออ เอาเอา รอลุ้นพี่น้องรอลุ้นครับ รอบนี้จะเป็นยังไง อะไรเนาะไม่ทันหมอหรือยังไง <laughs> ตัวช่วยไม่ลงครับ แสดงว่ายังไม่ติดหรือเปล่า เอามา แต่วานได้ตำแหน่งพอดีมากเลยครับเป๊ะเลย ลุ้นครับลุ้น เราชอบลุ้นอย่างนี้แหละครับ ลุ้นจนวินาทีสุดท้าย ปึ๊บ ต้องมีบ้างเลย หรือไม่แน่อาจจะจุ่มยุ่มจำเพลาก็ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ว้าสามตัวตรงเออเดี๋ยวด่าถมๆเลย
มาดิ
นี่
ลวกละพี่เลย
นี่มาฐานมาฐาน
ได้ดิ ใบลวกใบเหรอเยียนมวย
เออนี่ตะเพียนมวยมานก
เอาพี่ลวกพี่
นกเขาสองตัวเลยครับ ปลาตะเพียนหนึ่ง
เออนี่
นี
เขาจังแก้บ้อง
่ นี่รู้มือไหมบอกแล้วเราให้ชัวร์
พี่เวีย
เราให้ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
อะไร
ไม่ได้ตัวเล็กเอาตัวใหญ่ครับ
เอ้ยน่าน่าทาดูกันได้ดู
ดีดีแล้วเราไม่ลงไปช่วย
รู้จีด
เดี๋ยวเดี๋ยวลุดแก
รู้แต่ไกลเลยมึง โอ้รู้อย่างดี
เออโอ้นี่ได้ปลารากกล้วยด้วยดิ
ง่ายเนี่ย
ห้าเด้อดิ เอ้ยน้องเพิ่งได้น้ำแข็งจนละลายเกือบหมดแล้วนี่ รอตั้งนาน
เกือบกับบานบองนะ
เออ อ้าววันนี้มันครับมันนี่น้องเด็ดเลยครับวันนี้เด็ด สนุกสนานมากครับผม อ่าเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนพี่น้องเป็นน้ำจิ้มครับ น้ำกำลังขึ้นครับ
เองลอยวัดตู้ช่วยอย่าง